พอยัง ลุย360องศาทีนี้
อ่ะรู้ยังอ่ะ
มาจะซูมใกล้ๆก็ได้ถ้าอยากให้เห็นใกล้ๆ
อ่ะ ไหนวะ
เฮ้ย360มันอยู่ไหนก็ได้แค่ใกล้ๆไม่ต้องแบบเป๊ะหรอก 360มาครับ
อ๋อ
บรรยากาศก็ สวยงาม จะเล่าให้คนอื่นฟังทำห้วยอะไรนะ มันนอนที่นี่เป็นไงบ้าง
ชอบ เพราะถ้าเกิดเราเลือกที่จะกางเต็นท์ที่มันวิวดี มันก็ชิล
ใช่
ก็ต้องเลือกกางเต็นท์ที่หันหน้าไปทางที่มันเป็นน้ำมันจะได้แบบไม่มีคน
เนี่ยอย่างเงี้ย โคตรหยาบเลยอย่างเงี้ยเนี่ยทิ้งอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นกวาง
กวางอีกแล้ว
กวางหรือลิงมาขโมยกิน
นั่นไงกวางเห็นกวางไหมครับ นั่นกวาง เอ้ย เนี่ย
อยากเล่นน้ำ
ก็ไม่รู้ดิ มึงจะเล่นอะไรตอนเนี้ย ไป ข้ามไป อันนี้ ทำไมมันใช้ลำตะคองเลยนะ มันต่างอะไรกันเลยคือลำตะคองเนี่ย
นี่มันเล่นเลย
น้ำใสใช้ได้นะ น้ำใสไหลเย็น
เฮ้ยเขาเอาหินมาเรียงกันอย่างนี้เพื่อ
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาเล่นในเด็ก
ไม่เหรอ
ดักปลาอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่รู้กัน โอ้ฮะ
นี่เขายอมเดินย่องมาใช่ไหมทำไมมันถึงได้ดึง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 กันเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวย่องขนาดไหนอะ
เนี่ย
น้ำใสดีนะ อันนี้เล่นน้ำได้นะ เดินย่อง เนี่ยมันมีการสั่นไงมันเลยไม่ต้องเดินย่องไงแต่อันนี้ที่สั่นเพราะว่าสะพานแม่งสั่น
มันดึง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  ดึง
อ้าวนี่เรียกสะพานแขวนไงครับ
เดินเข้าไปข้างในเลยเหรอ
ไม่อะ เดี๋ยวเราต้องไงต้องไปเดินตรงนู้นอยู่แล้วนะเก็บแรงไว้เดินเถอะ
นะปุ้ยขาไม่เป็นไรเนาะใช่ไหม
เป็นสิ
อ้าว
ก็ รองเท้าแตะแหละใส่ไม่ได้เลยไอ้คู่นี้เคลี้ยงทิ้ง คือเคลี้ยงไปเลยดีกว่าแอม หรือเอาไปให้คนอื่นใส่เลย มันไอ้ตุ่มอะไอ้ตุ่มข้างล่างอะมัน เดี๋ยวเราจะ capture ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็ไป cap ภาพก็ได้มั้ยเราก็ถ่ายอย่างนี้ไปเลยก็ได้ นี่2 นาทีเองนะ ไร้สาระไม่มีสาระอะไรเลย
ก็ได้อยู่ เร็วๆอยู่แล้วอะ ใหญ่
เดินแบบ
<laughs> โอ้โหหนังตุ้ม
หินทั้งนั้น
อ่ะ แอมมาถ่ายตรงนี้หน่อย เดี๋ยวค่อยไปขอภาพเอา โอเคนะ ไปยัง
อืม
มุมนี้โอเคนะ
อืม
เดี๋ยวค่อยไปขอภาพเอา นี่ไงโต๊ะที่เราเห็นที่มันเป็นม้วนๆว่ะ
เออ
ซื้อที่ไหนอะ ซื้อที่ไหน ถามไหม นะ ถามมาดีกว่าอยากรู้ พี่ครับโต๊ะนี้ซื้อที่ไหนอะครับ
ซื้อในเน็ตครับ Shopee ครับผม
อ๋อราคาเท่าไหร่ครับทุกคนครับ
ตัวนี้1,100
1,100
พร้อมตะข่าย
อันนี้มันม้วนได้ใช่ไหม
ม้วนได้ครับ แกะออกมาม้วนได้ครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ครับ
ใน Shopee ครับ
Shopee มีครับผม
อันนี้เหมือนกันครับถังอันนี้ถังเนี้ยที่อยากได้
ใช่ ถังพับได้ครับ
ละของเล่นเริ่มจะเยอะ <laughs> นี่ไง อย่างกับบ้าน ไป ก็ให้ดูมุมสูง เราจบสถานีนี้